แต่ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสกู๊ปของทางไทยเบฟค่ะ วันนี้นะคะชื่อตอนที่ว่า Creative Young Designer นะคะซีซั่น3ค่ะ กลุ่มทอผ้านะคะ บ้านหนองขาวโชคกิติ จังหวัดกาญจนบุรีจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันค่ะ
วันนี้อยู่ที่อำเภอหนองขาวค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน เช่นการทำขนมตาลค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการทอผ้า ได้ดูร้านค้าที่เขาขายผ้าทอมือต่างๆด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่า ชาวบ้านสามารถนำเทคโนโลยีสิ่งทอมาช่วยได้ จากที่ใช้เส้นใยเดิมๆนะคะ สามารถนำเส้นใยใหม่ ๆ มาสร้างผลิตภัณฑ์ ก็จะทำให้เกิดลวดลายหรือว่าแบบมากขึ้นจากเดิม ให้เกิดความหลากหลายขึ้นค่ะ
ก็อยากจะฝากความหวังไว้กับให้น้องๆ คือนำตรงนี้ค่ะ ไปพัฒนาทำให้ชุมชนนำไปผลิตต่อ แล้วก็คือเอาไปขายได้จริง ๆ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ตอบกลับมาที่ชุมชนค่ะ
ก็จะเป็นการทำ patchwork ก็คือการ match สีของตัว Product แล้วก็การทำสารเคลือบน้ำเพื่อให้แบบ Product ของเรามีการกันน้ำมากขึ้นครับ ก็ขอบคุณทางโครงการดีๆครับ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการทำงาน การทำงานเป็นทีม แล้วก็การเพิ่มมูลค่าของสินค้าบ้านหนองขาวอีกด้วยครับ
ผลงานที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นเป้ แล้วก็ชุดที่น้องๆออกเป็นชุดพลังค่ะ แล้วก็ชุดกันฝน
ภาควิชาวิทยาการสิ่งทอคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในหลักสูตรเนี่ยมันสามารถที่จะเอาเข้ามาเชื่อมกับตัวผ้าขาวม้าเพื่อให้เกิดกระบวนการที่นำไปสู่การออกแบบ แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจร มาทำให้เกิดในเรื่องราวของผ้าขาวม้าของชุมชน
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน